Three, two, one.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้พูด ไอ้เรื่องมนุษย์พระฉายบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดนี่นะครับ สมองของเจ้า คือที่เปิดรับความจริงของพระเจ้าพระผู้สร้าง เป็นปัญญาของพระเจ้า หัวคิดของเจ้า เชื่อมต่อกับปัญญาของพระเจ้าด้วยถ้อยคำที่เราจะพูดจะตรัสกับเจ้า ผมกลับมาแล้วเขียนเชิงสารภาพและเป็นคำพยานผมว่าคุ้มค่าทุกนาที ดูพระคัมภีร์ถึงตีสาม พระกิตติคุณที่มีความหมาย โดยมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบหกพระเยซูเป็นพระคริสต์นะครับ
บ่มีผู้ใด สิ่งใดหรือใครทั้งสิ้น มาเติมหัวใจที่บิน แหลกสลายได้ดังพระองค์ ทรงเติมทรงสร้างทรงเป็นทุกอย่างทรงรักมั่นคง ขอบคุณในความซื่อตรงที่พระองค์ทรงนำตลอดมา พระเจ้า ทรงสร้างสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์นั้น ให้ มีพระเจ้า อยู่ด้วยและเขาก็มีความสุขที่รู้จักพระเจ้ามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แล้วก็กราบนมัสการพระเจ้าให้ว่าพระเจ้าทรงสร้างพวกเรา พวกเรามีความสุข
ว่าเรามีความสุข
พวกเรามีความสุข
ว่าเรามีความสุข
พระองค์อยู่ กลางพวกเรา
ทั้ง มากดัง
พระองค์อยู่ท่ามกลางแคนดง
พักการกัน
และอวยพรพี่น้องอำเภอแคนดง
ไวยพรที่ เลย
ประเทศไทย และทั่วโลก อาเมนบ่
อาเมน
ฮาเลลูยา เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์แล้วมนุษย์มีปัญหาแล้วเนี่ยพระเจ้าให้พระสัญญาของพระองค์เพื่อสิช่วยเหลือมนุษย์ให้ออกจาก บาปรากเหง้านี้ ฉะนั้นพระเจ้าจึง มีคำสัญญา ให้พระเจ้าซึ่งมีเขาเรียกว่า คำสัญญานั้นเป็นตำแหน่งของพระคริสต์
คำสัญญาเรื่องพระคริสต์เป็นจริงในพระเยซูและอยู่กับเราโดยพระวิญญาณเมื่อเราฟัง พระวจนะของพระเจ้าเกิดความเชื่อและยอมรับว่าปัญหาจริงๆคือปัญหาต้นตอ แยกขาดอยู่ใต้บาปอยู่ใต้อำนาจซาตาน และ ผู้ที่ช่วยเหลือปัญหานี้ได้ คือ พระเยซูคริสต์
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของอาจารย์ศักดิ์ชัยครับ ผมพระเจ้าที่ผมได้มีโอกาสได้ร่วมรับใช้กับอาจารย์ใน ช่วงเวลาหนึ่งได้เห็น ความรักของพระเจ้าผ่านข่าวประเสริฐที่อาจารย์ยึด การมองปัญหาผ่านข่าวประเสริฐ ทำให้ชีวิตผมถูกเปลี่ยนไปถึง พ่อแม่แล้วก็ถึงหลานของตัวผมเอง
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำที่สำเร็จ ในชีวิตของอาจารย์ศักดิ์ชัย เมื่อได้คิดถึงชีวิตของอาจารย์ศักดิ์ชัยทำให้นึกถึง พระคัมภีร์ข้อหนึ่งในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อสามถึงข้อห้า เมื่อข้าพเจ้าระลึกถึงท่านเมื่อใดข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าทุกครั้งและทุกเวลาที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเพื่อท่านข้าพเจ้าก็อธิษฐานด้วยความยินดีด้วยเหตุที่ว่าท่านทั้งหลายมีส่วนในข่าวประเสริฐด้วยกันตั้งแต่วันแรกมาจนกระทั่งบัดนี้ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ศักดิ์ชัยนะคะ
อาดามเอวาลบนา อยู่ป่า องค์ทรงธรรม มา
มาบัดนี้ ความสุขที่มีหายไป สายตาที่เคยสดใส
ผลงานของขวัญวันเกิดสำหรับอาจารย์ศักดิ์ชัย
ในอ้อมกอดองค์จอมราชัน พลิกหลอกพลิกลวง
ข่าวประเสริฐถึงทุ่งนา
ชีวิตเศร้าโศกจาบัน
บ้านโคกเครือ ไม่มีคำอวยพรใด
สุดท้ายความ
นอกวิญญาณบริสุทธิ์
ความกัน
ที่สถิตอยู่ด้วยและอวยพรให้อาจารย์ศักดิ์ชัย
ที่วันผีมารครองแต่
มีความสุข
เราพร้อม
แล้ว
และยืนหยัดใน่
แต แล้ว
พระวจนะของพระเจ้า
ความหวังกลับมา
ต่อไป ขอพระเจ้าด้วยและอวยพร
ครั้ง ความฮักพระเจ้านี้ยัง
ให้พระพรเจ้าหลั่งไหลลงมาสู่ชีวิต
ผูกพันไมตรีคืนดี
และยืนหยัดในพระวจนะ
อีกครา
ยืนหยัดในข่าวประเสริฐต่อไปพระเยซูคริสต์เท่านั้นเป็นคำตอบครับอวยพรสุขสันต์วันเกิดครับอาจารย์ศักดิ์ชัย
ส่งบุตรมาตายแทนบาปทุกคน
สวัสดีครับ อาจารย์ศักดิ์ชัย
ครับผม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอาจารย์นะครับอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับที่ท่านได้ เป็นพระพรสำหรับผมเองและครอบครัวลูกๆในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าตลอด หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ ผมได้เห็นถึงความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของอาจารย์อาจารย์เปรมด้วยที่อาจารย์ได้เป็นพระพรเป็นเป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้นำที่ ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราในการดำเนินชีวิตหลายครั้งที่ ผมเองและครอบครัวเผชิญกับปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็เห็นถึงความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของอาจารย์เนี่ย ที่ช่วยเป็นพระพรหนุนใจอาจารย์จะหนุนใจเสมอ ชีวิตที่อาจารย์มีข่าวประเสริฐทำให้พวกเราได้รับพระพรเป็นอย่างมากและก็ทำให้เรามีกำลัง ในกำลังใจในการดำเนินชีวิตในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเพราะว่าเราเห็นแบบอย่างชีวิตของอาจารย์ในการเดินติดตามพระเจ้าชีวิตที่อาจารย์ได้ ยึดในข่าวประเสริฐตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับผมก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายและมีผลต่อชีวิตผมเองภรรยาลูกๆแล้วก็พี่น้องในคริสตจักรที่ จังหวัดยโสธรที่ ได้รับพระพรผ่านชีวิตของอาจารย์นะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ในปีนี้ขอพระเจ้าอวยพรให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าที่เกิดผลอย่างมากมายและมีผลต่อพวกเรากอริเวทั่วประเทศไทยให้เห็นถึงการดูแลของพระเจ้าการจัดเตรียมของพระเจ้าอย่างไม่ขาดสายขอพระเจ้าอวยพรและขอบคุณพระอาจารย์ศักดิ์ชัยเป็นอย่างมากสำหรับชีวิตของอาจารย์นะครับขอพระเจ้าอวยพร Happy Birthday พระเจ้าอวยพรครับผมสวัสดีครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์ศักดิ์ชัยครับ เย้